สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้กำลังทำอวนอยู่ วางไว้ทำอวนแล้วนางนวลมันมาตอม เล่นลมไปที่อวนเราเนี่ยเอหมดเลย <laughs> อากาศไม่ค่อยดี อากาศมั่วซั่ว นางนวลมาลายลมเล่นลมเล่นลมอยู่ที่อวนเรา เรากำลังทำงานทำการอยู่ นวลนางมันมาลายลมดู <laughs> นุกกันแหละนุกกันแหละนวลนางนางนวล กำลังทำอวนอยู่ ทำอวนทำอวนแล้วถ่ายนางนวลนางนวลนวลนางนางนวล นางนวลกำลังกินปลาอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศไม่ค่อยดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยๆทะเลเป็นสีตะกัววันนี้ทะเลเป็นสีตะกัวอากาศไม่ค่อยดี <laughs> นวลนางนู่นเต็มไปหมดเลยนวลนางนางนวลเนี่ยเราฟาดมาอยู่ ฟาดมาแล้วก็ห่วงมันลูดขึ้นมาตามเนี่ย ห่วงมันลูดมาตามมานที่เราฟาดอยู่นี่ ฟาดอย่างนี้นางนวลวันนี้นางนวลมากจะเหียนเลย <laughs> อากาศไม่ค่อยดีไม่ค่อยชัดเจน บรรยากาศดี สวยกว่านี้เลยอากาศไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยแล้ว นางนวลกำลังมันกินปลาอยู่แล้วมันเล่นลมไล่ลมลมเป็นลมมาเนี่ยฝนฝนมืดมาหมดแล้วลูก เดี๋ยวมาไล่ลมเล่นลม <laughs> นางนวลเล่นลมเล่นลมเล่นลม งานวางอวนวางอะไร นวลนางนางนวลไล่ลมไล่ลมเล่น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 ลม <laughs> นางนวลเล่นลมนางนวลเล่นลมบางอวนนางนวลมันเล่นลมเนี่ย นางนวลไล่ลมเล่นลมวางอวน <laughs> มันมากินปลาในอวนเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยนวล นวลนางนางนวลนวลนางของเรา อ่าเอาแล้วสวยฟ้าแล้ว เอาจับลงไปเอาลงไปเอาสวยปั๊บเอาเอา จับ <laughs> เต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยนางนวลทั้งนั้นเลย กำลัง ทำมวนกันอยู่ ตรงนู่นเลยตรงนู่นเลย <laughs> เออมากอย่างเงี้ยเลยเป็นพันเป็นหมื่นเลยพี่น้องเอ้ยแต่มัน อากาศไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยชัดเจน ก็สวัสดีว่าเพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ